เอาจริงๆต้องบอกว่าเกม ROX มันเปิดมาเป็นเวลา 2 ปีแล้ว โดยผู้เล่นส่วนใหญ่โดยคนส่วนใหญ่เนี่ยคือมันก็เคยเล่นเกมมากันระยะหนึ่งแล้วนะครับ เกมเวอร์ชันนี้เลยไม่มีใครคิดว่าจะมีผู้เล่นใหม่ที่อาจจะไม่รู้เลย หรือว่าเป็นผู้เล่นที่เหมือนกับเคยเล่นในช่วงแรกๆ แล้วก็เลิกไปแล้วกลับมาเล่นใหม่ก็เลยอาจจะต้องการทราบรายละเอียดอะไรยังไงที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดของตัวเกมกันแล้วกัน โดยรวมๆว่าจะเล่นเนี่ยต้องรู้อะไรบ้าง อาชีพไหนดีไม่ดี ส่วนสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรจะต้องรู้ก่อนจะเล่นเกมนี้นั่นคือหากคุณต้องการจะเติมเพชร แนะนำร้านนี้ครับ Richman Shop @line ID มีตัว @ นำหน้าไปที่ @richman shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ถามว่าทำไมถึงแนะนำร้าน Richman Shop เพราะว่าราคาที่เติมมันถูกกว่าเติมเองในเกม ไม่ว่าจะเป็นราคาเพชรหรือว่าเป็นราคาคาฟ้า VIP นอกจากนี้ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมกันจากเกมเก่าเกมใหม่ก็มีหมดนะครับ ROV PUBG Valorant หรือ Dragon Nest ที่เพิ่งเปิดมาใหม่ล่าสุดไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็มีให้เลือกเติมเช่นเดียวกัน เติมเองผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com/home สามารถเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน หรือว่าจะแอดไลน์ ID มีตัว at sign นำหน้าไปที่ @richmanshop ให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้ ยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop ครับ ใครที่เล่นเกมนี้ใหม่ๆ แรกๆเนี่ยมันจะมีคำถามและทุกคนก็ชอบถามผมเสมอว่าเล่นใหม่เล่นแรกๆ เลือกอาชีพอะไรดี เล่นอาชีพอะไรดี ถ้าให้ผมบอกแบบตามตรงอันนี้คือไม่ได้ตอบแบบกวนประสาทอะไรยังไงด้วยนะ ถ้าคุณขึ้นต้นมาว่าเป็นผู้เล่นสายฟรีผู้เล่นเติมน้อย คุณอยากเล่นอาชีพอะไร คุณเล่นเลยครับ ตามใจคุณตามแต่แบบความต้องการของคุณ หรือถ้าคุณบอกว่าเล่นสายฟรีเติมน้อย แต่ต้องการตัวละครที่มันไปได้หลายๆคอนเทนต์มันไม่จำเป็นจะต้องเติมเยอะ แต่ว่ามันสามารถโลดแล่นไปได้สนุกสนานพอสมควร มีอยู่แค่สายอาชีพ Bard Dance เท่านั้นให้คุณเลือก ผมบอกแบบนี้เลยนะ มีแค่ Bard Dance เท่านั้นนะครับ Bard Dance ต่างกันยังไง 1 ต่างกันตรงที่คุณเลือกเพศตั้งแต่แรก ถ้าคุณเลือกเพศหญิง คุณจะเลือก Dance คุณเลือกเพศชาย มันจะให้คุณเลือกเป็นสายอาชีพ Bard 2 เรื่อง skill Bard Dance 2 สาย 2 skill ต่างกันยังไง มันจะไปต่างกันเรื่อง skill buff เป็นหลัก skill โจมตีเนี่ยสำหรับตัวผมเองผมเล่นแล้ว ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยแตกต่างกันเยอะ แต่หลายคนก็บอกว่าถ้าคุณเน้นโซโล่เน้นเล่นเองไม่ได้ช่วยเพื่อน คือเน้นเรื่อง damage อะไรเงี้ย Bard มันจะโจมตีแรงกว่า แต่ตัวเนี้ยผมไม่ค่อยยืนยัน เพราะว่าตัวผมเองผมรู้สึกว่าเอาจริงๆ ถ้าเป็นเรื่อง damage มันไม่ค่อยต่างกันเยอะ แต่ว่าตัว Dance มันจะช่วยเหลือในระบบปาร์ตี้ช่วยเหลือในเรื่อง KVM ช่วยเหลือในเรื่อง buff ได้เยอะกว่า เพราะว่าการ buff ของสาย Dance มันจะเป็น buff ของสายกายภาพ แล้วอาชีพของเวอร์ชันเนี้ยมันจะเป็นอาชีพที่อิงไปทางกายภาพ เรียกได้ว่าแทบจะทุกอาชีพยกเว้นอาชีพ Wizard กับ Sage สองอาชีพนี้เท่านั้นเองที่เป็นโจมตีสายเวทนอกนั้นคือเป็นกายภาพล้วนเลย ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเล่นแล้วช่วยเหลือเพื่อนได้ก กว้างๆก็เลือกอาชีพ Dance จะมีประโยชน์มากกว่าสำหรับใครที่เล่นสายฟรีเติมน้อยนะ ส่วนใครที่เล่นสายเติมเลยแหละ ต้องการเก่งต้องการเทพต้องการไปให้สุดณปัจจุบันนี้มันเป็น meta ของ 2 อาชีพนี้เท่านั้นครับ คือพาราดาบโล่ meta ของพาราดาบโล่เนี่ยบอกเลยว่าคุณไปได้ทุกทิศทุกทาง KVM ได้บอสได้บอสแบบไปคนเดียวไม่ต้องอาศัยปาร์ตี้ก็ได้ damage มาทำของต้องของแน่นประมาณหนึ่งแต่ไม่จำเป็นจะต้องตีบวกเยอะตีบวกสักประมาณ cap 7 cap 8 ก็เล่นได้แล้ว แต่ในความที่ไม่ต้องตีบวกเยอะเนี่ยมันดันมี condition มันดันมีเงื่อนไขว่าคุณจำเป็นจะต้องเล่นของทองในส่วนของดาบโล่ประดับ talisman พอจะยกเว้นให้ได้ แต่ว่าถ้าอยากจะสุดก็ต้องเป็น talis ทอง ส่วนเกราะเนี่ยไปเล่นเป็นเกราะขาวได้ แต่ในช่วงแรกๆ damage อาจจะมาช้าหน่อยนะครับสำหรับพวกเลเวลแรกๆ ส่วนอีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพชูล่าปาบอลเรียกได้ว่า DPS สูงที่สุดในเกมตอนนี้ เล่นของฟ้าได้เล่นของทองยอดเยี่ยม ตัวปาบอลเนี่ยคือมันสำคัญที่สนับมากที่สุด นอกนั้นคุณสามารถใส่ของขาวของฟ้าได้ ก็มี 2 อาชีพนี้สำหรับใครที่พร้อมจะลงทุน พร้อมจะลงเงิน Bard Dance ก็ยังคงติด tier อยู่ คุณจะเติมหรือไม่เติม Bard Dance เล่นได้ Knight คริอาจจะเป็นตัวเลือกลองลงมา นอกนั้นก็แล้วแต่คุณชอบแล้วแต่คุณจะเล่นเลยสำหรับการที่ใครอยากจะเริ่มเล่น แล้วชอบสอบถามว่าเล่นอาชีพอะไร เวลาคุณเริ่มเล่นใหม่ พอคุณเลเวล 10 มันจะมี quest ให้คุณทำการเล่นเกมยุคนี้มันก็ง่ายๆครับ คุณแค่กดไอ้ตรงด้านซ้ายเนี่ย มันขึ้น quest อะไรคุณก็กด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 ไป ตัวละครมันก็จะวิ่งไปทำ quest ให้อัตโนมัติ คุณเริ่มเล่นใหม่เลเวลคุณถึงเลเวล 10 มันจะให้คุณเปลี่ยน class ได้ class แรกจาก Novice คุณจะเปลี่ยนคลาสอะไรยังไง มันจะขึ้น quest มาเปลี่ยนให้คุณ ณ ปัจจุบันนี้มีสายอาชีพที่เป็นสายอาชีพเริ่มต้นให้ทั้งหมด 8 อาชีพ คือ Swordsman Acolyte Mage Thief Archer Merchant Novice และอาชีพที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดคือ Gunslinger จะเลือกอาชีพไหนตอนเลเวล 10 ก็มาลองเลือกดู ในตัวเกมเนี่ยมันจะมีแนะนำเรื่อง stat ให้ว่าแต่ละอาชีพเหมาะกับการเล่น stat อะไร แต่ผมจะบอกตรงนี้ว่าเวลามันเล่นจริง ๆ คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เกมนี้เนี่ยมันแปลกประหลาดกว่าเกมอื่นนิดหนึ่ง เกมอื่นๆ คือเขาจะมีให้คุณเลือกส่วนใหญ่นะ เท่าที่ผมเคยเล่นมาเกมสไตล์นี้เนี่ยคือคุณจะเลือกใส่ค่า stat อยู่2 stat stat หลักเป็น stat สำหรับการโจมตี stat รองมันจะเป็น stat ที่เหมือนกับเพิ่มการโจมตีหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าเกมนี้เนี่ย stat รองแทบจะทุกตัวละคร ลงเหมือนกันหมดจะลง stat รองเป็น VIT เพื่อเพิ่มเลือดตัว Swordsman stat หลักคือ Strength นะครับถ้าคุณเล่น Knight stat หลักคือเลือกสาย Strength stat รองคือ VIT ถ้าเล่นสาย Crusader stat หลักคือ VIT stat รองคือ Strength อาชีพ Acolyte จะเลือกได้ 2 สาย สาย Priest เนี่ยเกมเนี่ยแม่งแปลกประหลาดมาก เพราะว่าเกมอื่นๆเขาจะต้องไปลง INT กันเป็นหลัก แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันเสือกแบบประหลาดตรงที่ว่า เวลาคุณชุบมันจะไปหักไอ้ค่า mana คุณเยอะครับหักถึง 10%ซึ่งถ้าคุณลง INT ไปเนี่ยเท่ากับว่าคุณเล่นครั้งหนึ่งคุณจะชุบแบบเพื่อนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะมันเติมเลือดไม่ทัน เติมยังไงก็เติมไม่ทันครับ คนที่เขาเล่นตัว Priest เขาก็เลยจะลง stat หลักเป็นค่า VIT ส่วน stat รองคุณอาจจะนึกว่าอ๋อลง stat หลักเป็นค่า VIT แล้วค่อยลง stat รองเป็นค่า INT สินะ เปล่าครับ stat รองก็ลงเป็น Strength อีกครับ เพื่อให้แม่งแบกน้ำหนักได้มากขึ้น เรียกได้ว่าใครที่เล่นพระใน ROX คุณจะเป็นพระที่โง่ที่สุดในหมวดหมู่เกมสไตล์นี้ด้วยกันที่เคยเล่นมา และ damage คุณแม่งก็จะหายาก ดังนั้นใครที่เล่นพระเนี่ยจะลำบากกว่าอาชีพอื่นมากหนึ่งเลยคือถ้าคุณไม่มีปาร์ตี้ช่วยในการฟาร์มเลเวลคุณก็จะขึ้นช้ามากๆ เพราะว่า skill คุณเนี่ยแรงโจมตีมันแทบจะไม่มี หรือไม่งั้นคุณก็จำเป็นจะต้องทำตัวละครเป็น 2 สาย สายที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนไว้ล่าบอสไว้ PVP คุณต้องทำเป็นสาย VIT Strength ส่วนสายที่คุณเอาไว้ฟาร์ม คุณจะต้องทำเป็น INT VIT แบบที่ 2 เลยคือ คุณต้องทำตัวละคร 2 ตัวเลย คือตัวละครพระเนี่ยเอาไว้เล่นคอนเทนต์ล่าบอสไว้ลงปาร์ตี้กับเพื่อนไว้ลง KVM แล้วเวลาฟาร์ม คุณจะต้องไปเล่นเป็นอาชีพอื่น ซึ่งส่วนมากเนี่ยเขาจะไปเล่นเป็นอาชีพ Knight กัน เป็นอาชีพ Knight ดาบโล่เพื่อเอาไว้ฟาร์มนะครับหรือที่เรียกกันว่า Knight เผา ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ขออธิบายเรื่องนี้แล้วกัน แต่เอาเป็นว่าคุณรู้ไว้แล้วกันว่าใครที่เล่นพระในเกมนี้ในเวอร์ชันนี้ คุณต้องอาศัยความเสียสละของตัวเองอย่างสูงส่ง ไม่อย่างนั้นก็คือต้องมีเพื่อนช่วยล่ากันไปเป็นปาร์ตี้ ส่วนตัว Monk ไม่ว่าคุณจะเล่นสาย cri หรือเล่นสายปาบอล ผมแนะนำให้คุณเล่นเป็น Strength VIT จะได้ไม่ต้องคิดมาก จะได้ไม่ต้องถกเถียงกัน จริง ๆ มันเล่นเป็น AGI VIT ได้สำหรับสาย cri นะ แต่ว่าให้ผมแนะนำก็คือแนะนำเป็น Strength VIT เนี่ยแหละตัว Mage ตัว Sage น่าจะเหมือนกันครับ 2 ตัวนี้ INT กับ VIT ค่าหลักเป็น INT ค่ารองเป็น VIT Thief จะเลือกได้ 2 สายคือ Assassin กับ Rogue Assassin ผมขอแปะไว้แล้วกัน Assassin ผมไม่เคยเล่น ผมไม่แน่ใจว่า Assassin เนี่ยใช้ stat หลักเป็นอะไร ใช้ stat หลักเป็น Strength หรือเปล่า แต่ตัว Rogue ตอนนี้เขาก็เล่นเป็นค่า stat หลักเป็น Strength นะครับ ค่า stat รองเป็น VIT เหมือนกัน Archer ถ้าคุณเล่นมาสาย sniper เล่นมาสายยิงธนู เล่นเป็น Dex VIT หรือ Int VIT Int VIT ก็คือสำหรับใครที่เล่นเป็น snipe นกก็จะลงเป็น INT เพราะว่าค่าโจมตีในการนกจิกรัวๆอะไรยังไงพวกนี้เนี่ยนกจิกแรงไม่แรงมันมาจากค่า INT ก็จะเล่นได้ 2 แบบ Dex VIT กับ Int VIT ตัว Bard เล่นเป็น Int VIT ตัว Dance เล่นเป็น Dex หรือ AGI ก็ได้ แต่ถ้าจะเล่นให้มันตรงตาม stat มันก็คือต้องเล่นเป็น AGI VIT แต่ตัวเนี้ยอย่างที่บอกครับตัว Dance บางคนพอเวลาเขาเอาไปลง KVM เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะเล่นเพื่อให้มันแรง เขาต้องการเล่นเพื่อให้มันรี skill ใช้ skill CC ใช้ skill ปั่นป่วน แล้วยืนทนได้นานๆ stat หลักเขาก็เลยจะเปลี่ยนเอาเป็น VIT ขึ้นมาแทน แล้ว stat รองเขาก็ค่อยไปลงเป็น AGI แทน อันนี้ก็แล้วแต่เลือกเล่น ตัว Novice Super Novice เนี่ยมันเล่นได้หลายสายมากครับ แล้วมันเป็นอาชีพที่ผมยังไม่เคยลองเล่น แล้วไม่ค่อยรู้ mechanic ของมัน คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว Super Novice ถ้าใครจะเล่นนะ เขามักจะเล่นไปในทางแทนที่ตัว Wizard ซะมากกว่า เป็นที่นิยมที่สุดก็ลงเป็นค่า INT VIT เป็นหลักสำหรับสายอาชีพอื่นของตัว Super Novice ตอนนี้ยังไม่เป็นที่นิยม Gunslinger เป็นอาชีพที่เพิ่งเข้ามาใหม่ สดๆร้อนๆเลยครับ ตัวนี้ก็เล่นได้ 2 แบบเช่นเดียวกัน จะเล่นเป็น Dex Vit หรือจะเล่นเป็น Luck Vit ก็ได้ ถ้าให้ผมแนะนำถ้าคุณเล่นเป็น Auto Machine Gun เป็น Dex Vit ไปครับ แต่ถ้าใครที่เล่นเป็นสายไอตัว Sniper เล่นเป็นสาย Rifle เล่นเป็น Luck Vit ไปก็ได้ครับ เพราะว่าไอตัว skill Luck เนี่ยมันจะไปเสริมกับ skill Passive ทำให้การปล่อย skill เนี่ยมันแรงขึ้น ค่าโดยคร่าวๆสำหรับการลงแต่ละอาชีพประมาณนี้ แล้วคนที่มาเล่นใหม่คุณต้องรู้อะไรยังไงอีกวันวันหนึ่งมีอะไรยังไงให้ทำบ้าง อย่างแรกคุณดูตรงค่า stamina ตัวนี้ครับ มันจะได้มาจากการเผาโอดิน โอดินก็คือไอ้เครื่องหมายเขียวๆตรงเนี้ยแถวเนี้ยคุณเห็นไหมที่มันเขียนตัวเลข 5766 อันนี้คือโอดินที่ผมมีนะครับ โอดินตัวนี้คุณจะได้จากการไปยืนตัวทิ้งในเมืองวันหนึ่งได้ 600 หน่วย ส่วนที่ 2 คุณจะได้จากการทำ quest ประจำวัน quest board mission board ซึ่ง quest ประจำวันเนี่ยคุณสามารถกดจากตัว Carnival ตัวนี้ได้ ด้านซ้ายมันจะเป็น COC Mission เวลาส่งมันจะได้เหรียญมา แล้วแต่ว่าจะเลือกว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยคุณจะเอาเหรียญอะไรยังไง อย่างช่วงแรกคุณยังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่ได้ คุณก็ไปเอาเป็นเหรียญแมว ส่งเป็นเหรียญแมวอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ จะได้เอาไปสุ่มการ์ดเอามาใส่หรือว่าเอามายัดสมุดอะไรยังไงก็ว่ากันไป ส่วนที่ 2 ก็คือตัว mission board วันหนึ่งจะมี 10 quest มันจะมีสุ่มระบบคูณ 2 ให้คุณ ถ้ามันไม่คูณ 2 ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยตัว mission board รวมกับยืนเมืองที่ได้โอดิน 6,000 หน่วยเนี่ยวันหนึ่งอ่ะคุณจะได้โอดิน 2,000 หน่วย fix อยู่เท่านี้ยกเว้นว่าคุณจะได้ตารางคูณ 2 ให้คุณก็อาจจะได้แบบโอดินเยอะกว่านั้น ผมทำ mission board เสร็จหมดแล้วนะ ก็ส่งไปพอส่งเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะได้ตัวโอดิน mission หนึ่งได้โอดิน 140 หน่วย ถ้าคูณ 2 มันก็จะกลายเป็น 280 หน่วยในส่วน COC ผมก็ส่งหมดแล้วเนาะเหลือ quest อันที่ 10 ไว้ให้ เวลาทำ quest ก็แค่กดจิ้ม COC นี่ครับ กดจิ้ม COC เนี่ยมันจะเป็น quest ที่ให้คุณส่งของนู่นนั่นนี่ เวลาคุณจิ้มขึ้นมามันก็จะกำหนดคุณต้องส่งอะไร ถ้าในตัวคุณไม่มีของก็จะกดเลือกได้ มันจะมีบอกว่าไอ้ของตัวเนี้ยคุณจะไปตีมอนตัวไหน แล้วมันจะตกหรือว่าคุณจะซื้อในตลาดกลางก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะครับ ก็เลือกจิ้มเลือกอะไรยังไงไป ส่ง quest COC วันหนึ่ง10 quest จะเลือกทำทุกวันหรือว่าจะดองเอาไว้สัปดาห์หนึ่งไปทำวันเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ trick แล้วแต่อะไรยังไงของคน เวลาคุณทำ quest COC มันจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 แบบที่มันเป็นที่นิยมกันก็คือแบบที่ 3 กับแบบที่ 4 แบบที่ 3 เนี่ยเขาจะเรียกว่าเหรียญแมว เวลาคุณส่ง quest มันจะได้เหรียญแมวตัวนี้มาเหรียญแมวเอาไปสุ่มตู้กาชา มันจะได้ตัวการ์ด ส่วนแบบที่ 4 ก็สำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยง มันจะได้ไอตัวเหรียญเขียวเอาไปสุ่ม มันจะได้ item ที่เอาไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนู่นนั่นนี่เอาไปพัฒนาสัตว์เลี้ยงอะไรยังไงต่างๆ นานา และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องตกปลาประจำวัน อาจจะเป็นเนื้อหาที่น่าเบื่อสำหรับคนที่เคยเล่น แต่ว่าผมขี้เกียจจะพูดซ้ำบ่อยๆอ่ะก็เลยขอรวบยอดมาพูดทีเดียวแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีหลายคน ถามมาใน inbox เยอะเหมือนกัน quest ตกปลา มันจะมีเป็น Daily Quest วันหนึ่งนะครับ ให้มาตกปลา ตกปลาเสร็จมันจะได้เหรียญปลามา เหรียญปลาก็เอาไว้แลก costume หรือว่าจะเอาไว้แลกเบ็ดตก auto ก็ได้ ตัวนี้ก็แล้วแต่นะ บางคนก็ยังคงเชื่ออยู่นะครับว่าตกเองเนี่ยได้ปลาที่ต้องการมากกว่าตกเบ็ด auto แต่สำหรับผมคือมันแล้วแต่จังหวะเวลาโอกาส มันไม่ได้เสมอไป บางทีใช้เบ็ด auto มันก็ตกได้เยอะแหละ มันก็แล้วแต่จังหวะเวลาจริง ก็อยู่ที่ว่าคุณสะดวกไม่สะดวก ถ้าคุณไม่สะดวก คุณจะใช้เบ็ด auto ก็ใช้ได้ครับ ถ้าคุณสะดวกคุณจะจิ้มเองก็แล้วแต่ ตัว content หลักๆ มีประมาณนี้ อีก content หนึ่งก็คือไอตัว Daily Instant นั่นคือการไปตีบอส dungeon ประจำวัน ในช่วงแรกๆ ถ้าคุณไม่ได้ตัวละครแบบของแน่นของเต็มอะไรยังไงมากเนี่ย คุณอาจจะตีไม่ไหวก็อาจจะต้องหาตี้หาอะไรยังไงไปช่วยตี วันหนึ่งมันตีได้ 3 รอบก็เผื่อจะฟลุกได้ของได้อะไรยังไงกันมาบ้างแหละ การทำกิจกรรมประจำวันมันจะมีอยู่แค่นี้ครับ จะใช้เวลาวิ่ง quest ใช้เวลาอะไรยังไงทั้งหมดเนี่ยอยู่สักประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง ไม่ได้แบบเป็นเกมที่กินเวลาชีวิตคุณมาก แต่ว่าไอสิ่งที่มันจะกินทรัพยากรคุณก็คือด้วยความที่มันเป็นเกมเลเวลอ่ะคุณก็ต้องปล่อยตัว bot เพื่อจะเก็บเลเวลเพื่อจะทิ้งเลเวลเอาไว้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะสะดวกไม่สะดวกยังไงละ บางคนไม่สะดวกก็อาจจะใช้เป็นไอพวก emulator ในการ bot เอาแทนคร่าวๆสำหรับตัวเกมที่โดนสอบถามมาวิธีการเล่นอะไรยังไงประมาณนี้ไอพวกเรื่องอัปเกรดตีบวก off แมวตัวไหนจะทำยังไงทำอะไรก่อนอะไรหลัง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที